สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 พระครูพุทธิสารโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดบางโปรงเป็นประธานพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่สมพรเจริญพงศ์มารดาของเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามในคืนที่ 4 ที่ศาลาจตุรมุขวัดพุทธภาวนารามตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพระครูปลัดไพโรจน์กตสาโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดในสองวิหารและพระครูสังฆรักษ์ทรงศักดิ์ธรรมกาโมเลขานุการเจ้าคณะตำบลท้ายบ้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่สมพรเจริญพงศ์มารดาของพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโยเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามในคืนที่ 4 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพุทธิสารโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดบางโปรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระเดชพระคุณพระราชสมุทรวัชราจารย์เจ้าคุณบุญสืบเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหารพระอารามจุดธูปเทียนหน้าตู้พระอภิธรรมและคุณสุดารัตน์นุชประมูลจุดธูปหน้าหีบศพพระสงฆ์4รูปสวดพระอภิธรรมแปลโดยคณะสงฆ์วัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีโดยมีรายนามผู้ถวายไทยธรรมประกอบด้วยผู้ใหญ่ณัฐวุฒิแจ้งสุทธิมนต์ผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลท้ายบ้านใหม่คุณอมรรัตน์ปัญญาวิชากุลคุณบำเพ็ญนามวงศ์และคุณบุญเทียนถิ่นบางบนและรายนามคณะสงฆ์ผู้ทอดผ้าไตรบังสกุลพระครูศรีภาวนาวิสุทธิคุณวิด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลสำโรงเหนือเจ้าวาดวัดแพร่กษาพระครูวิบูลย์ปัญญากรเจ้าคณะตำบลบางเสาธงเจ้าวาดวัดจระเข้ใหญ่พระครูปลัดสุวัฒนกวีคุณผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่เจ้าวาดวัดศรีวรีน้อยและพระครูสุทธิวรนายกเจ้าวาดวัดสนกทม พระสงฆ์จากวัดสังฆทาน4รูป พิจารณาผ้าบังสุกุลกรวดน้ำรับพร โดยภายในงานมีพระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา ชาวชุมชนวัดพุทธภาวนาราม และผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวเจริญพงศ์ร่วมฟังพระสวดอภิธรรม โดยมีพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโย เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม พร้อมด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์ศิษยานุศิษย์และครอบครัวเจริญพงศ์ร่วมให้การต้อนรับ
ก็จากนี่ไปนนทบุรีก็ชั่วโมงหนึ่งนะพอ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093-460-4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน